สวัสดีครับชาวเกม Crisis Action ทุกคนด้วยนะครับนี่ก็แบบ แบบวันนี้ผมก็ แบบไงครับผมก็จะมาสอนโปรนะครับที่เราหายหน้าหายตาไปนานนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเครื่องผมมันกากนะครับสองก็ เน็ตอีกแล้วนะครับเน็ตมันเกรียนนะครับเน็ตอ่ะมันกากครับผมก็ทำไม่ได้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ทำได้อีกแล้วนะครับว่าโปรเอา GG Guardian เข้าครับ ก็จะโปรกันแบบ ถึงใจเลยนะครับไอคนอังกฤษมันทำกับผมไว้เยอะมากนะครับ มันโปรกันเป็นการหลอนเลยครับเนี่ย โอ้ผมก็โดนทุกวันนะครับผมเจอโปรทุกวันอ่ะผมก็ทำได้แล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ โปรกันเด้งครับแล้วก็โปรมองทะลุ เป็นกระสุนไวฮะนะครับฉบับผมนะครับแล้วก็ วันนี้ก็แบบ ต้องขอขอบคุณไอ ช่องแบงค์นะครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ชื่อช่องแบงค์นะครับง่ายๆเลยแบงค์นะครับ ขอขอบคุณเขาจริงๆนะครับผมก็ได้โปรกันเด้งมาจากเขานะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ยังไงครับเดี๋ยวผมก็มาสอนให้มันลง YouTube เลยง่ายดี ไหนๆเดี๋ยวมันก็โดนปิดแล้วโปร โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปแล้วนะครับ ชิปแล้วก็